ถ่ายรูปไปเป็นวันนี้ถ่ายเก่ง มานี่เขาถ่ายให้
พี่เมียวสู้
เก็บคอเก็บคอหนึ่งมาหนึ่งหนึ่งมาสองหนึ่งมาสามหนึ่งมาสี่ตัวล่มจับสายยกบ่า
หนึ่งสอง หนึ่งสาม
หันหน้าไปทางบนดินเตรียมตัวลงพื้นจับสายแยกออกเตรียมตัวลงพื้นมองดินเตรียมตัวลงพื้นเตรียมตัวลงพื้นเอาขาวิ่งไปวิ่งวิ่งไปเออ นี่แหละยาก
ตามมาแรงว่า
วัดผักใส่
หน่อยนึงนั่นแหละ
หลับหูหลับตาเลย
เฮ้ยมองผมนิ้วเนี่ย
เขียนชื่อไว้ ตอนเคลียร์เชือกเคลียร์ออกเชือก เชือกมัน
เบียร์ต่อยพี่ก่อนเนี่ยนิ้วผมต่อย
เบียร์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 
ไอ้นี่แหละ เวลาดึง
เอ้าขึ้นไปทำไมเนี่ยไปเยี่ยวลงมาเลยเยี่ยวใส่กางเกงอ่ะ แล้วเป็นเด็กไม่เยี่ยวใส่กางเกงอ่ะ
โดน โดนหมดทุกคนโดนฝั่ง
มันก้มไม่ลงมันติดอ่ะหมุน
โดนฝั่งซ้ายเนี่ยโดนฝั่งซ้าย
เยี่ยวใส่กางเกงเลย
มันติดหูหูล่มอ่ะ
มันติด